เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ อันนี้แครอทที่เหลือย่าหนิงจะปั่นเป็นน้ำไว้ดื่มนะคะ ย่าหนิงจะมีอ่า ที่มันเป็นเศษอย่างเงี้ยย่าหนิงจะปั่นย่าหนิงจะไม่ผสมน้ำแข็งนะคะ อันนี้จะไว้ดื่มเพียวๆเวลา อากาศร้อนๆแล้ว ไว้ดื่มภายหลังค่ะ อันนี้คือย่าหนิง มีแครอทกับมิ้นท์นะคะ ย่าหนิงสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำส้ม จะปั่นไว้กิน แช่แช่แช่น้ำแข็งเอาไว้กินภายหลังนะคะ เราก็จะมีแครอทมิ้นท์แล้วก็ มีเกลือแล้วก็ น้ำใบเตยค่ะ ย่าหนิงจะไม่ใส่น้ำแข็ง ย่าหนิงจะไม่ใส่ใบเตย ย่าหนิงจะไม่ใส่ น้ำผึ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเราเรา เราจะเอาเน้นผักโดยเฉพาะเลย เราจะมาลงมือทำเลยนะคะ ใส่ลงไปหน่อย แครอทลูกหนึ่ง แครอทลูกหนึ่งทำทำได้สองทำได้สองสเต็ป เกลือนิดนึง น้ำแข็งย่าหนิงก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าย่าหนิงจะจะกินภายหลัง จะใส่ตู้เย็นเอาไว้ จะใส่ถังน้ำแข็งเอาไว้ ใส่น้ำใบเตย น้ำใบเตยสองถ้วย ถ้าชิมออกมาแล้ว ถ้าทำออกมาแล้วมันกินยาก หรือเราอาจจะเพิ่มน้ำน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมลงไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน กินได้ไหม จะมี อันนี้คือแครอทแครอทล้วนๆเพียวๆล้วนๆ เพียวๆกับ กับมิ้นท์นะคะ ลองดูย่าหนิงจะแช่ แช่ขวดเอาไว้ใส่ใส่ถุงเอาไว้ น้ำผักเราดีๆนี่ ใครชอบหวานใส่น้ำตาลได้นะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไปได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ย่าหนิงไม่ชอบ